ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
ระวังข้าวเปียกน้ำมาแน่ฝนนอกฤดูจ่อเข้าอีสานฝนตกหนักลมกระโชกแรงบางพื้นที่พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศในช่วงเย็นวันศุกร์ที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนอกจากในด้านของพื้นที่ฝนบริเวณประเทศไทยทางตอนบนที่จะเริ่มเข้ามาแล้วจากมวลอากาศเย็นที่อ่อนกำลังลงทำให้อากาศร้อนเพิ่มมากขึ้นรวมถึงความชื้นที่ถูกพัดนำเข้ามาจากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้จากทะเลอ่าวไทยก็จะพัดนำความชื้นเข้ามาปะทะกับอากาศร้อนจึงทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนแล้วพื้นที่ภาคใต้ยังคงมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณชายฝั่งประเทศมาเลเซียดึงร่องมรสุมให้พาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะภาคใต้ทางตอนล่างดังนั้นนะครับทั้งภาคใต้ฝั่งอันดามันและภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยโดยเฉพาะทางตอนล่างจะมีฝนตกหนักจนถึงหนักมากเข้ามานะครับขอให้ระวังปริมาณฝนสะสมในช่วงนี้ที่จะเข้ามาบริเวณพื้นที่ภาคใต้ส่วนประเทศไทยทางตอนบนนะครับตั้งแต่ในวันนี้เป็นต้นไป สิบเอ็ด พฤศจิกายนจนถึง สิบสอง พฤศจิกายนกลุ่มฝนเล็กน้อยจะเริ่มเข้ามาก่อนบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกหลังจากนั้น สิบสาม พฤศจิกายนเป็นต้นไปจนถึง ยี่สิบ พฤศจิกายนกลุ่มฝนจะเริ่มมีการกระจายตัวบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลส่วนภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองตามฤดูกาลเป็นปกตินะครับโดยจะเริ่มจากนะคะพื้นที่อีสานทางตอนล่างรวมถึงภาคตะวันออกก่อนในช่วงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนหลังจากนั้น สิบสี่ พฤศจิกายนกลุ่มฝนจะเริ่มมีการกระจายตัวเข้าสู่พื้นที่ภาคเหนือทางตอนล่างภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกรวมถึงพื้นที่ภาคอีสาน รวมถึง สิบห้า พฤศจิกายนกลุ่มฝนจะเริ่มมีการกระจายตัวบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลซึ่ง สิบสาม จนถึง สิบห้า พฤศจิกายนจะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางอาจจะมีฝนตกหนักเข้ามาบางพื้นที่และลมกระโชกแรงนำเข้ามาก่อนในบางพื้นที่ส่วน สิบหก พฤศจิกายนจนถึง ยี่สิบ พฤศจิกายนจะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยฝนรินดินปรอยๆเน้นมีเมฆครึ้ม รวมถึงลมกระโชกแรงเข้ามาในบางพื้นที่นะครับดังนั้นนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่จะเกี่ยวข้าวในช่วงนี้บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกตั้งแต่ในวันนี้เป็นต้นไป สิบเอ็ด พฤศจิกายนจนถึง ยี่สิบ พฤศจิกายนฝนยาวเลยนะครับส่วนพื้นที่ภาคอีสาน สิบสาม พฤศจิกายนจนถึง ยี่สิบ พฤศจิกายนฝนยาวเลยนะครับ ส่วนพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลจะเริ่มจาก สิบสี่ พฤศจิกายนจนถึง ยี่สิบ พฤศจิกายนเลยนะครับส่วนพื้นที่ภาคเหนือทางตอนล่าง จะเริ่มจากในช่วงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนเป็นต้นไป จนถึง ยี่สิบ พฤศจิกายนขอให้ระวังพืชผลทางการเกษตรโดยเฉพาะต้นข้าวที่เกี่ยวไว้นะครับระวังข้าวเปียกน้ำความชื้นมาก ราคาตกต่ำในช่วงนี้เป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่นะครับ ส่วนพื้นที่ฝนในวันนี้ประเทศไทยทางตอนบนไม่มีฝนนะครับแต่อาจจะมีเข้ามาบางพื้นที่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกและภาคอีสานเล็กน้อยนะครับเพราะในวันนี้มีเมฆเข้ามาเป็นส่วนมากเลยนะครับจากสภาพอากาศจริงที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคใต้ก็จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาซึ่งนะครับพื้นที่ภาคใต้ในวันนี้ทั้งปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนทั้งภาคใต้ฝั่งตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้นจาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จะเพิ่มขึ้นเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักจนถึงหนักมากเข้ามาไล่เลยนะครับตั้งแต่บริเวณสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสกระบี่ตรังและสตูลซึ่งทะเลนะครับคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณสองเมตรส่วนในด้านของพื้นที่ฝนที่เกิดขึ้นจริงเมื่อวานนี้นะคะภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางวัดปริมาณฝนได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยมีฝนตกหนักมากที่สุดของภาค เจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้า มิลลิเมตรที่บริเวณตำบลปากพูนอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ฝนตกมากที่สุดวัดได้ สิบจุดหก มิลลิเมตรที่บริเวณอำเภอเมืองจังหวัดตรังส่วนอุณหภูมินะคะพื้นที่ภาคใต้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกต่ำสุด สิบเก้าจุดหก องศาเซลเซียสที่บริเวณตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินประจวบคีรีขันธ์ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองจุดสาม องศาเซลเซียสที่บริเวณอำเภอเมืองจังหวัดระนองส่วนสูงสุดภาคใต้ฝั่งตะวันออก สามสิบสี่จุดศูนย์ องศาเซลเซียสที่บริเวณอำเภอเมืองเพชรบุรีส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองจุดเจ็ด องศาเซลเซียสที่บริเวณอำเภอเมืองจังหวัดระนองและอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตส่วนพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนในวันนี้ยังคงมีอากาศเย็นและมีหมอกเข้ามาในตอนเช้าอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสส่วนพรุ่งนี้เช้าอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบหก จนถึง สิบเก้า องศาเซลเซียสส่วนบริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดจะมีน้ำค้างแข็งเข้ามาบางพื้นที่จากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่พัดนำความหนาวเย็นจากบริเวณเทือกเขาหิมาลัยเข้ามานะครับถึงแม้ว่าบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่แผ่เข้ามาจะไม่ถี่และต่อเนื่องซึ่งจะห่างกันเข้ามามากหน่อยนะครับรวมถึงเส้นที่แผ่เข้ามาอยู่ที่ หนึ่งพันสิบสี่ จนถึง หนึ่งพันสิบหก เฮกโตปาสคาลซึ่งเป็นตัวเลขที่ไม่สูงมากนักนะครับจึงทำให้มีอากาศอุ่นขึ้นดังนั้นนะครับยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดแค่ในบางพื้นที่นะครับในช่วงนี้ภาคเหนือทางตอนบนส่วนบริเวณยอดดอยจะมีน้ำค้างแข็งอุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ซึ่งพื้นที่ภาคเหนือคาดการณ์อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สามจุดห้า องศาเซลเซียสที่บริเวณกิ่วแม่ปานดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนต่ำสุดที่พื้นราบ สิบสามจุดห้า องศาเซลเซียส ที่บริเวณอำเภออุ้มผางจังหวัดตาก อุณหภูมิสูงสุดภาคเหนือ สามสิบห้าจุดศูนย์ องศาเซลเซียส ที่บริเวณอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันพรุ่งนี้จะมีอากาศเย็นและมีหมอกเข้ามาในตอนเช้ารวมถึงอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส จากบริเวณเส้นความอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นเหลือแค่ หนึ่งพันสิบสี่ จนถึง หนึ่งพันสิบหก เฮกโตปาสคาลที่แผ่เข้ามาแตะบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนบนในบางพื้นที่ บริเวณหนองคายบึงกาฬนะครับบริเวณนี้ และเส้นที่แผ่เข้ามาไม่ถี่ไม่ลึกไม่ต่อเนื่องนะครับ รวมถึงเส้นที่ไม่สูงมากนัก จึงอุณหภูมิจึงทำให้อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส แต่ยังคงมีอากาศเย็นแต่จะมีหมอกเข้ามาในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดในวันพรุ่งนี้ สิบหกถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส สูงสุดช่วงเที่ยงถึงบ่าย สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ซึ่งภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิต่ำสุดคาดการณ์ สิบ องศาเซลเซียส ที่บริเวณศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรที่สูงเลย อำเภอภูเรือจังหวัดเลย ส่วนต่ำสุดที่พื้นราบ สิบสี่จุดหก องศาเซลเซียส ที่บริเวณอำเภอเมืองจังหวัดเลย สูงสุดพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สามสิบสี่จุดเจ็ด องศาเซลเซียส ที่บริเวณอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานี ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคกลางในวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เช้าจะมีอากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้าและอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงเที่ยงถึงบ่ายอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ซึ่งพื้นที่ของบริเวณภาคกลาง คาดการณ์อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าจุดสาม องศาเซลเซียส ที่บริเวณอำเภอทองผาภูมิกาญจนบุรี ส่วนสูงสุด สามสิบสี่จุดหก องศาเซลเซียส ที่อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และตำบลบัวชุม อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออก จะมีเมฆเข้ามาเป็นบางส่วน และมีหมอกเข้ามาในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ รายงานเมื่อวานนี้ไม่มีฝนตกเข้ามานะครับ ซึ่งอุณหภูมิต่ำที่สุด สิบห้าจุดเจ็ด องศาเซลเซียส ที่สถานีอุตุนิยมวิทยาเขาเขียว อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก บริเวณยอดภูนะครับ ส่วนพื้นราบต่ำสุด ยี่สิบจุดสาม องศาเซลเซียส ที่บริเวณอำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา ส่วนสูงสุด สามสิบห้าจุดสาม องศาเซลเซียส ที่อำเภอสัตหีบ ชลบุรี ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑล คาดการณ์ในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้จะมีเมฆเข้ามาเป็นบางส่วน จะมีหมอกบางเข้ามาในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ซึ่งนะครับพื้นที่กรุงเทพคาดการณ์อุณหภูมิต่ำที่สุดอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสาม องศาเซลเซียส ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ส่วนสูงสุด สามสิบสี่จุดเจ็ด องศาเซลเซียส ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ และท่าเรือกรุงเทพ เขตคลองเตย กรุงเทพมหานคร ดังนั้นนะครับในช่วงนี้ต้องระวังนะครับและพกร่มกันได้แล้วบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกก่อน สิบเอ็ดถึงสิบสอง พฤศจิกายน ส่วน สิบสาม จนถึง ยี่สิบ พฤศจิกายนในทุกภาค ต้องเตรียมพร้อมรับมือฝนนะครับที่จะเข้ามา เตรียมพกร่มกันนะครับ นอกจากในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะพามาดูในด้านของพื้นที่ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านกันนะครับโดยในวันนี้ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านปภ.นราธิวาส รายงานเกิดน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่อำเภอระแงะ รวมแล้ว สาม ตำบล เจ็ด หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบแล้ว สิบห้า ครัวเรือน หกสิบ คน แยกเป็นพื้นที่หมู่ที่ สี่ ห้า สิบ ตำบลเฉลิม และหมู่ที่ หนึ่ง สอง แปด ตำบลมะรือโบตก พื้นที่หมู่ที่ สิบสาม ตำบลตันหยงมัด ทั้งนี้ปภ.นราธิวาส ประสานอำเภอระแงะ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยในเบื้องต้นแล้ว ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ส่วนภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไปนะครับ ฮือฮาปรากฏการณ์สุดแปลก ปลากระโดดจากทะเลขึ้นสะพาน คาดหาที่วางไข่ โดยล่าสุดในวันนี้ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปรากฏการณ์สุดแปลก เมื่อมีฝูงปลาจำนวนมาก กระโดดขึ้นจากทะเล มาอยู่บนสะพาน สร้างความแปลกใจให้กับนายสุนันท์ มาสาหลน สมาชิกสภาเทศบาลตำบลเกาะลันตาใหญ่ อำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ ซึ่งเป็นผู้พบเห็นและถ่ายภาพบันทึกเอาไว้นะครับ โดยนายสุนันท์ได้ให้ข้อมูลว่า ปรากฏการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา ช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกา ระหว่างที่นำเรือมาจอด ที่ท่าเทียบเรือดังกล่าว ได้สังเกตเห็นฝูงปลาที่อยู่ในน้ำ กระโดดขึ้นมาบนสะพานเป็นจำนวนมากนับพันตัว และเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ จนขาวโพลนเต็มสะพานสำหรับปลาดังกล่าวนะครับ ชาวบ้านเรียกว่าปลาตาแมว ซึ่งชาวบ้านที่มาพบเห็นได้เก็บและนำไปทำเมนูประกอบอาหาร ทั้งทอด แกงส้ม และอื่นๆ ส่วนสาเหตุที่ปลาเหล่านี้กระโดดขึ้นมาบนสะพานเยอะแยะขนาดนี้นะครับ ด้านนายสุนันท์เปิดเผยว่าไม่ทราบสาเหตุดังกล่าว แต่จะเห็นปลาเหล่านี้ว่ายอยู่ริมฝั่ง ไม่เคยเห็นกระโดดขึ้นมาบนสะพานแบบนี้ และจะพบเห็นในช่วงเปลี่ยนฤดูกาลแต่ในปีนี้พบว่ามีมากเป็นพิเศษ และกระโดดขึ้นมาบนสะพาน ซึ่งชาวบ้านที่พบเห็นบางคนเก็บได้เป็นกระสอบปุ๋ย ด้านนายเจริญชัยศรีสุวรรณ ประมงจังหวัดกระบี่กล่าวว่า สำหรับปรากฏการณ์ปลาตาแมวกระโดดขึ้นมาบนสะพานที่เกาะลันตาเป็นจำนวนมากนั้น เบื้องต้นได้รายงานจากประมง อำเภอเกาะลันตาทราบว่าปลาชนิดดังกล่าวเข้ามาอาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งเกาะลันตาทุกปีโดยจะมีอยู่สองช่วง คือในช่วงเดือนนี้และมีนาคม เป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนฤดูกาลทางธรรมชาติ เบื้องต้นคาดว่าปลาดังกล่าว น่าจะเข้ามาวางไข่ อาจจะเป็นไปได้นะครับ ส่วนพ่อแม่พี่น้องประชาชน ท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร กับปลาที่กระโดดขึ้นมาเยอะขนาดนี้ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาพูดคุยนะครับ ส่วนสภาพอากาศในแต่ละพื้นที่เป็นเช่นไรกันบ้างในวันนี้ อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ